ล่าสุด พาน้องแนนไปทานข้าวเด็กพี่เอรู้จักไหม
เออรู้จักครับผมรู้จักครับ
ได้มีโอกาสไปทานข้าวกันไหมคะ
เดี๋ยวกับผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับแรก
อืม
ผมว่าน่าจะสับสนเรื่อง ผมว่าน่าจะสับสนแนนกันนะครับเพราะว่าผมมีเพื่อนชื่อแนนอยู่ประมาณสามสี่คน
อืม อืม
ผมว่าสลับผิดแนนฮะคนละแนนกัน
แสดงว่ามีแนนหนึ่งในนั้นแน่นอน
คือเป็นเป็นเพื่อนผมที่เหมือนกับว่ารู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วครับผมก็เป็นคนละแนนกัน
ครับ ได้ไปทานกันสองต่อสองไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
แนนเด็กพี่เอนี่ไม่ได้ไปด้วยกัน
อะไรนะครับ
แนนของพี่เอเนี่ยไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่ได้ไปเคยเคยเคยมีไปด้วยกันนะฮะเคยมีไปนะฮะ
อืม
สำหรับคนชื่อแนนนี่เป็นคนพิเศษไหม
คำว่าคนพิเศษสำหรับบอมเหรอตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดใช้คำว่าคนพิเศษสำหรับบอมไม่ใช่ตอนนี้ไม่มีคนพิเศษตอนนี้ไม่มี
สาวที่คุยอยู่ด้วยไม่มีชื่อแนนเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าถ้าเกิดนับคนที่คุยอยู่ด้วยเหรอ ก็อ่ะไม่ใช่
อ่า
ถ้าบอกว่าชื่อนั้นไม่ใช่
แสดงว่าตอนนี้หลาย
ชื่อแนนหรือเปล่าคะ
ก็
ไปอีก
<laughs> ก็ถ้าเกิดถามว่ามีคนที่คุยอยู่ด้วยไหมก็ ก็มี
อืม
หลายคนไหมคะ
อะไรนะครับ
หลายคนไหมคะ
ไม่ครับอย่างบอมเวลาถ้าเกิดคุยกับใครบอมจะคุยทีละแค่คนเดียวครับ
อืม
อย่างนี้คือแบบว่า
คุยคือเป็นคนพิเศษของเราเลย
โอกาสพัฒนา
ก็อะไรนะ
มีโอกาสพัฒนาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เรื่องโอกาสพัฒนาก็ ถ้าเกิดช่วงนี้คงยังไม่อย่างที่บอกผมไม่รีบด้วยก็คือบอมชอบแบบว่าคุยเหมือนกับลักษณะเป็นเพื่อนๆกันไปเรื่อยๆก่อนคือ ผมเคยเห็นจากประสบการณ์หลายๆคนที่รีบคุยรีบคบแล้วก็สุดท้ายก็ไม่เข้าใจกันแล้วก็ต้องเลิกผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราก็รู้จักกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วแบบสักวันมันจะใช่ทุกอย่างมันลงตัวมันก็ใช่เองครับผม
กลัวว่ากระแสน้องแนนคนนั้นจะทำให้เป็นเพราะว่าเกาะเราดังขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่นะฮะก็อยากจะให้เข้าใจให้ถูกก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเกาะอะไรเพราะว่าอย่างคนที่ผมรู้จักเนี่ยคือถ้าเกิดเราจะไปไหนด้วยกันอย่างไปกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยคือผมก็ต้องไว้ใจเขาฮะกับทุกๆคนเลยก็เชื่อใจคนที่ผมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นใครผมก็เชื่อใจครับ
มีไปอธิบายให้เขาฟังไหมคะตั้งแต่มีข่าวไปอย่างนี้แล้ว
อะไรนะครับ
ไปอธิบายให้คนที่เราคุยคุยด้วยอยู่ไปฟังไหมว่าแบบ ข่าวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เดี๋ยวบอกให้เขาเปิด YouTube แล้วก็ดูสื่อทุกคนได้เลยฮะเขาก็ไม่ไม่กลัวอะไรก็สบายๆครับ
อืม
อืม
อือฮึ
บอมครับมีถามหนึ่งคือเหมือนเราเหวี่ยงแฟนคลับที่สนามบิน
ครับ
ไม่ยอมให้ถ่ายรูป
เหวี่ยงแฟนคลับที่สนามบินเหรอ
มีล่าสุดมีไปมาบ้างไหม
อืมล่าสุดมีไป
ผมว่าน่าจะเป็นอ๋อคือมีอยู่ครั้งหนึ่งไม่ไม่เรียกว่าเหวี่ยงนะคืออย่างนี้วันนั้นน่ะคือ
ครับ
เวลาเวลาขึ้นเครื่องบิน flight ที่จะกลับกรุงเทพคือห้าโมงครึ่ง
อืม
แล้วก็งานเนี่ยตอนแรกเขาบอกจะเสร็จสี่โมงแล้ว late เป็นเสร็จสี่โมงครึ่ง
อืม
ผมก็เลยลงมาจากเวทีปุ๊บก็ต้องขอโทษทุกคนเพราะว่าเครื่องบินอย่างที่ทุกคนรู้ว่าต้องไปถึงก่อนหนึ่งชั่วโมงถูกไหมครับผมก็ต้องขอโทษตอนนั้นผมลงมาจากเวทีขอโทษแล้วก็ต้องรีบไปสนามบิน พอถึงสนามบินเนี่ยก็เกือบเครื่องจะขึ้นละก็เลยไม่ได้ขอถ่ายรูปแต่ผมขอโทษเขานะฮะผมไหว้ทุกคนเลยถ้าผมไม่ได้ไหว้ก็ขอโทษนะฮะไม่ได้ตั้งใจจริงๆไว้โอกาสครั้งหน้าเจอบอมข้างนอกตะโกนเลยเฮ้ยไอ้บอมถ่ายรูปกันนี่ผมโอเคเลยฮะ
ตอนนั้น
ได้มีแบบว่าปฏิกิริยาที่เราแบบสะบัดใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีไม่มีผมทัวร์ไม่มีผมไม่เคยสะบัดใส่ใครเต็มที่ก็ขอโทษนะครับผมผมรีบผมเครื่องบินจะออกแล้วขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ชัวร์ผมมั่นใจไม่มีฮะ
ตอน ตอนนั้นมีการ์ดช่วยกันหรือว่ามีคนคอยแบบว่า
ที่สนามบินเหรอครับผมที่สนามบินก็มีก็มีทอยคนเดียว
ใช่ อืม
ครับผม
อืมแล้วอย่าง
เอาเป็นว่าไม่ได้เหวี่ยงอะไรเนอะ
ไม่ได้เหวี่ยงแน่นอนครับผมชัวร์
กลัวไหมครับพอข่าวอย่างนี้ออกมามันดูเหมือนเราแบบว่าเข้าถึงยากอะไรเงี้ย
<laughs> ก็หลายๆคนที่รู้จักผมก็ผมว่ามั่นใจฮะว่าเรื่องของความหยิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะไกลตัวบอมเลยบางทีบอมอยู่นานจนเออเคยเคยอยู่นานจนแฟนคลับถามว่า
อืม
ยังไม่กลับอีกเหรอเขาอยากจะกลับกันแล้วเนี่ย จริงๆคือผม ไม่รู้สิผมอยู่กับคนที่ผมรู้สึกรักผมก็ไม่อยากจะรีบกลับไปไหนด้วยฮะผม
อืม
ผมไม่ ไม่ไม่กลัวฮะผมมั่นใจว่าคนที่ติดตามผมและอยู่กับผมมาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
อืม